นางอ่อนจัน จันประเสริฐ อ่า ที่ รู้จักกับเอนไซม์ อาร์ ดี เอ็น พลัส นี่คือนำท่านบ่แทน <coughs> ท่านบ่แทนสมศักดิ์ เพิ่นได้นำเอาเข้ามาเนาะ ตัวนี้นะนำเอาเข้ามาเลยว่า อ่า ติงเอ้ย อ่า ตัวนี้เอาบ่ ซิมบ่ ไปกินนำกันบ่เนาะ ชักชวนแบบอ่านพื้นบ้านทั่วไปที่ก่อน ก่อนอื่นหมดนะ เพิ่นก็เลยว่า อ้าว ไอ้แทนมันไปแล้วมันเป็นจั่งใด ได้ดีบ่น้อ จั่งใดน้อ แต่ว่าได้สุขภาพ ได้เงิน ได้หยัง นะ เราก็เลยเว้าแบบนั้น เราเลยว่า เอามา ลอง ลองแก๊สหนึ่ง เพิ่นว่าที่แรกได้ไปเชียงใหม่ ได้ไปเที่ยว ได้ไปหลิ้น อ้า เราลองเปิดใจเบิ่งว่าไป แล้วเอากลับมาชิม ชิมแล้ว อ๋อ รู้สึกดี แล้วเราก็ไปให้ยาย มียายแก่ทั้งสองคน ให้ยาย ให้ยายชิมทั้งสอง ยายคนหนึ่งอ่ะ หกสิบเจ็ด ปี อีกคนหนึ่งเกือบ เจ็ดสิบ ปี คนที่ เจ็ดสิบ ปีอ่ะ หูแบบไม่ได้ยินอ่ะ หูแบบหูหนัก มาหลายปีแล้ว แกเลยกิน กินประมาณขวด สองขวด หลังจากนั้น จากที่ไม่ได้ยิน อ่า เขาตีกลองแรงอ่ะ มาเป็น เวลานานแล้วนะ กินเกือบขวดที่สองเกือบครึ่ง แกว่า เขาทำอะไรกัน <laughs> ได้ยินกลองแรงประมาณนี้ โอ้ แสดงว่า พิสูจน์แล้วว่ามันดีจริง น้ำ อาร์ ดี เอ็น พัดนี่มันดีจริง